ต่อสิคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยเรามาซื้อตั๋วเข้าที่เข้าปราสาทวัดภูนะ ปราสาทหินวัดภูเนี่ยเป็นสามตั๋วนะคะ คนละห้าหมื่นกีบ สามคนก็แสนห้าหมื่นกีบนะคะ สามตั๋วสามหมื่น โอเค
บ่
เนี่ยผ้าผ้าผ้าพันคอเนี่ยนะ โอ้ยน่าซื้อไปฝาก
ถ้าตัวนี้ก็ห้าร้อย
ห้าร้อย สวยมากเลยพี่โอ ไหน นะ ตัวละสี่ร้อยบาทเนี่ย โอ้ยอันนี้น่าใส่สบายนะ สวยนะเนี่ย มาดูสิ เสื้อสวยมาก สี่ร้อยบาทนี่ไม่แพงนะเนี่ย ผ้าดี ดูนี่ โอ้ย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 เดี๋ยวก็ล่มหรอก ดูกระเป๋านี้ทุกคน สวยมาก งานฝีมือเนาะ เขาทำจากอะไรเนี่ย
บายจ้ะ
หวายเนาะเขาสานมือเนาะ
โดย
handmade เนี่ย สวยสวย ขอดูหน่อยนะ อันนี้เนาะ
เลยเบิ่งโลด
ยกลงมาเลยเนาะ อืม มันต้องเข้ากับชุดผ้าซิ่นไทยเนาะ
ตัวนี้สามแสน
ชุดกับชุดนี้แหละ
เนี่ยผ้าซิ่นเอ่อเนี่ยเนี่ยที่เขาขายนี่มันจะเข้ากันกับกระเป๋านี่ถือหิ้วไปเนี่ย สวยมาก งานฝีมือ ราคามันก็จะสูงนิดนึง ฝีมือดี แต่ใบเนี้ยสวยมากเนี่ย พี่โอเนี่ยใบนี้เหมาะ เบิงขนาด
ตัวนี้ห้าแสน
ห้าแสนเนาะ เนี่ยหิ้ว
ห้าแสนกับพันหนึ่ง
ส่วนมากคุณ
เลย
พันพันพันบาทเนาะ
พันบาท
เนี่ย ดูนี่
แบบนี้คุณนะแล้วก็ตัวนี้คุณสองโอ้
อืม ได้แล้วให้เบิงขนาดเลย ดูเนี่ยทุกคน สวยเนาะ อืมอยากได้
เท่าไหร่กี่แสน
ห้าแสน
มีหวดน้อยด้วยเนี่ย หวดน้อยไปอุ่นข้าว เนี่ย สานสวยๆงามๆเนี่ยเนี่ยนี่หวดน้อยเนี่ย เอาไปเป็นของฝากนะสวยดี พี่โอมานั่งตรงนี้เย็นๆเนี่ยข้างบน เอาเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่ไหม เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็ง สามถุง พี่โอเอาเอาถุงนึงเนาะ เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็ง อันน้ำน้ำแดงน้ำเขียว
เกี๊ยวก็มี
น้ำแดงมีบ่
น้ำแดงมีคือกัน
เอาน้ำแดงหนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งน้ำเขียวหนึ่ง
มันเป็นกระตุก
อืมอืม
มากอันนี้เด้
มาก็เอาอันนั้นไปโลดมันก็ต้องถือหิ้วไปตั้งหากค่ะมันของหลาย
บ่เดี๋ยวนี้บ่ต้องใส่หลายคือสมัยก่อนเป็นถุง
เออเอาจั่งซั้นก็เอาอันนี้
จับถุงเข้าเข้ากับกล่องไว้นี่
สิสิเอาถุงใส่พลาสติกไปเฮ็ดหยัง
แก้วกับน้ำ
เออทีนี้เข้ามาใส่อีหยังลกนะดอก
เขาจะเอาตะกร้าไปไว้ทำบุญที่วัดใส่ข้าวไปตักบาตร
สวยนะพี่โอเนาะ
เนี่ยไอติมก็มี โน่นตรงโน้นน่ะ
นี่
ที่นั่งเย็นๆน่ะแม่ค้าบอกว่ามานอนนี่ก็ได้นั่งเล่นเอาอันนี้อันหนึ่ง
เย็นเย็นเนาะ
พี่โอเอา
ไม่เอา
ขายเยอะแยะเลยเนาะอืมเอาอันนี้ละกัน อันนี้เอาไปใส่ใส่อหย่างนี่ อืม เห็นแล้วเห็นแล้ว กระติบข้าวนี่น่ารักดีว่ะ กระติบเท่าใดจ๊ะนี่ กระติบข้าวนี่เท่าใด
เออหน่วยละร้อย
นี่ละร้อยอันอันพุ่น
ตัวนี้สามสิบบาทตัวนั้น
อันอันนั้นเนี่ยอันน้อยๆนั่นเนี่ย
ตัวไหนเนี่ย
นั่นอันน้อยๆนั่นนะ
ขวดหมอโอ้สามสิบบาทนี่นะ
บ่ อ๋อสามสิบบาท
ตัวนี้มันสิแพงหน่อยนึงเพราะมันเป็นกาซา
เออ
อันนี้เท่าไหร่นี่ ตัวนี้หมอ ตัวนี้เป็นราคาเท่า
จักเทื่อก็ได้แล้วเนาะ
เอาเอาเก่าเทือเอาเก่าเทือ เอาแห้ง เออ เออ
ตีฆ้อง อธิษฐานนะคะ ตีฆ้อง โอ้ย ปวดเมื่อยขาได้ยาย
โอ้ยลูกเอ้ยดีหรอ
เออ แม่เลี้ยงอธิษฐาน รางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า
ปูหยังเกาะไว้
ผม
ปูตกค่ะ
เออแม่เรียก
มีโชคมีลาภขายบ้านได้
นั่งรถนั่งรถบ่เป็นหยังดอกบ่บ่ฮัก คอยคอยคอยมันสิลง